กันกับผมนะฮะ
เอาเป่าฟอง เป่าฟองไปทางโน้นนู่น
ผมนี่ชื่นชอบตั้งแต่
เป่าไปหน้าเวทีนู่น
เวอร์ชั่นของน้าจารอยเฮนรี่นะครับ เพราะว่าผมก็เป็นเด็กอำนาจเจริญนะครับ แล้วก็แม่เป็นครูด้วยแต่แม่ไม่ได้ชื่อปานีนะฮะ <laughs> แม่ชื่อสำอาง นะครับ แต่ก็
นู่นไปเป่าหน้าเวทีนู่นสร้างเอฟเฟกต์ตรงพัดลมอยู่นู่น
เข้าใจถึง ความห่างไกลนะครับคิดถึงคุณครูอะไรอย่างนี้นะฮะ คิดถึงคนรักที่เป็นคุณครูนะฮะปราณีครับ
หมดยังฟองหมดยัง
ปราณีนะฮะ
ไปงูนนะไปเป่างูนเดี๋ยวลงกับข้าว
ยัง
เดี๋ยวลงกับข้าวเขาไปเป่างูนนู่น
ฮักเธอเสมอนะเจ้า
เออหันไปนู่นเลย
สาวบ้านนาที่ชื่อปลานี ยังจดจำสายตา
ใช่ ไปนู่นเลยไปอีกไปอีก
ว่าจะเย้าหยอกยวนยี
ไปอีก
จำได้ดี สัญญาใต้ต้นบักขาม ทน เห็นงานอยู่เมืองกรุงเทพ เจ็บหัวใจคือคนตอกน้ำยานหนุ่มคู่บ้านดอน เอาเงินมา มา ขึ้นลำลำย่านใจปลานีเปลี่ยนแปลง ฝากเพลงลอย
ครับ ฮะ
ล่องไปจากใจอ้ายนี้
แบตหมด ไม่ได้เอาที่ชาร์จแบตมา
หอดหูปานี้
แบตสำรองอยู่ในรถจะแม็กแมวมาด้วยฟองไว้ก่อน
หากนี้จะยาเพียงใด ขอ อายแน่บ่เกินหน้า